หรือทองจะไม่น่าสนใจซะแล้วครับต่อให้เงินเฟ้อตัวเลข CPI ปรับสูงขึ้นนะครับทรัพย์สินต่างๆเริ่มจะเติบโตขึ้นแต่ทองยังนิ่งอยู่ที่เดิมเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคิมจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ที่เพื่อนทุกคนนะครับผมคิมมาคุยช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันนะครับวันนี้เสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับทองคำแล้วก็ราคาที่ไม่เติบโตนะฮะคือทำเอาแฟนคลับทองคำเนี่ยเหงาหงอยตบยุงกันดูทรัพย์สินอื่นกันขึ้นกันตาละห้อยเลยครับซึ่งล่าสุดนะครับก็มีบทความของ CNBC เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยลืมทองคำกันแล้วหรือเปล่านะครับลืมทองคำกันได้เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีทรัพย์สินอื่นๆหรือว่าแร่มีค่าอื่นๆเนี่ยนะครับเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยครับและบทความนี้ก็มีคนหลายคนก็ออกมาบอกว่าเขาชอบการลงทุนอย่างอื่นมากกว่านะครับอย่างเช่น silver เนี่ยนะครับเขาบอกว่าในช่วง ปีที่แล้วเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยขึ้นมามัน 4% นะแต่ silver เนี่ยขึ้นมาถึง 70% นะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่หลายอย่างน่าสนใจกับทองคำนะครับมีกราฟมาเทียบกันจะๆนะครับว่าการเติบโตในกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมสีน้ำเงินเข้มเนี่ยนั่นคือ silver นะครับก็เรียกว่าเห็นได้ชัดนะดูรู้เลยว่าใครหมู่ใครจ่านะครับเอาจริงๆพวกแร่มีค่าพวกนี้นะครับจะมีราคาที่ค่อนข้างล้อกันนะครับจะเป็นทองแดง silver แพลตินัมอะไรก็ตามเนี่ยก็จะค่อยๆล้อกันเพราะเป็นแร่มีค่าถูกไหมครับแต่วันนี้เนี่ยเหมือนทองคำจะยังซึมดูน้องๆเนี่ยนะครับโตกันแซงหน้าอารมณ์เหมือนบิตคอยน์ดู Ethereum แซงหน้าอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ความเป็นจริงตัวนี้เนี่ยครับตัวเลขสินค้าต่างๆเนี่ยเริ่มเติบโตขึ้นนะอย่างเช่น consumer price หรือว่า CPI นี่นะครับก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับราคาแก๊สราคาอะไรก็เติบโตขึ้นเยอะเลยครับทำให้ราคาทรัพย์สินต่างๆรวมถึงราคาบ้านเนี่ยนะครับเติบโตสูงขึ้นด้วยนะครับผมเพิ่งไปดูดัชนีราคา lumber นะครับหรือว่าพวกไม้ซุงที่มาทำบ้านเนี่ยนะครับไม้พวกนี้ราคาเติบโตสูงขึ้นมากในช่วงนี้เลยนะครับแล้วเรื่องของราคาบ้านในอเมริกาหรือแม้ใน UK เนี่ยนะครับก็โอ้โหพุ่งทะยานเลยครับอารมณ์เหมือนคนไปซื้อบ้านกันเพราะอาจจะเก็บรักษาความมั่งคั่งในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าบอกว่าราคามัน bubble ไหมเนี่ยนะครับทางเฟดคุณเจอโรม พาวเวลก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่มีการ bubble นะฮะทุกอย่างดีหมดนะครับเอาอยู่สบายนะครับเศรษฐกิจดีเยี่ยมทุกอย่างเป็นไปตามคาดครับเอาจริงก็เห็นเอาอยู่ตลอดนะครับสำหรับผู้บังคับบัญชานะครับนายเจอโรม พาวเวลนั้นย้อนกลับไปในปี 2008 ก็เอาอยู่จ้า 2000 ก็เอาอยู่นะครับเอาอยู่มาตลอดแต่ว่าเกิดวิกฤตมาตลอดนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราไม่รู้จะเชื่อดีหรือเปล่านะแต่ว่าเห็นภาพว่าเงินเฟ้อเนี่ยมาแน่นะครับโดยเฉพาะทาง UK เองก็ตามเนี่ยนะครับไอตัวเลขราคาบ้านก็เติบโตรวดเร็วมากสุดตั้งแต่ในปี 2004 มาถึงปัจจุบันนี้นะฮะซึ่งสังเกตว่าราคาทรัพย์สินต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นนะเราเคยได้ยินเรื่องของสินค้าแร่มีค่าใช่ไหมครับสินค้าที่เป็นพวกแร่มีค่าต่างๆเนี่ยเราจะรู้ว่าพวกนี้เนี่ยราคาเนี่ยจะปรับ จะเป็น indicator ที่ล้อตามเงินเฟ้อไงถ้าเงินเฟ้อเยอะแร่มีค่าที่มีจำกัดก็อาจจะราคาเติบโตขึ้นด้วยนะครับยกอย่างเช่นราคาทองแดงก็ได้ครับตอนนี้ราคาทองแดงเนี่ยถึงประมาณ future นะ 4.5 เหรียญนะครับซึ่งจริงผมไม่ได้เทรดทองแดงแต่เห็นว่ากราฟมันเนี่ยราคาเติบโตขึ้นเยอะมากจากตอนต่ำสุดมัน2นิดๆนะครับแล้วก็ขึ้นไป4ก็คือขึ้นกว่า 1 เท่าตัวเลยครับ แต่คุณต้องอย่าลืมว่าราคาทองแดงเนี่ยมันเป็นต้นทุนของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์หลาย ๆ อย่างที่เป็นไฟฟ้าถูกไหมดังนั้นเนี่ยการที่ราคาทองแดงสูงนะครับน้ำมันราคาสูงเนี่ยสินค้าท่อนซุงหรือว่าไม้ราคาสูงเนี่ยมันก็ผลักดันให้เกิดเงินเฟ้อเพราะว่ามันเป็นต้นทุนของสินค้าต่าง ๆ นานาทั่วไปอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือว่าสินค้า gadget ต่าง ๆ ครับดังนั้นเนี่ยหากดูจริง ๆ นะทุกอย่างมันดูขึ้นหมดเลย แต่ว่าทองคำเนี่ยก็ดูสารวันเตี้ยลงดูไม่ไปตามพี่ตามน้องตามคนอื่นเลยนะครับแต่ถ้าหากดูเรื่องของกราฟทองคำจริงๆเนี่ยนะครับถือว่าทองคำเนี่ยก็อยู่ในแนวชนแนวต้านอยู่นะกำลังต่อสู้อยู่นะพอมันก็ลงมาเยอะถูกไหมแล้วก็แบบมี downtrend line ตรงนี้แล้วกำลังสู้อยู่แต่ถ้าเบรกตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเติบโตไปก็ได้นะครับแต่ว่าถึงโตไปก็ยังน้อยกว่าเพื่อนๆอยู่ดีครับพอตลาด gold ทองคำเนี่ยซึมๆแบบนี้เนี่ยนะครับก็มีคนเขียนบทความบอกว่าทองคำเนี่ยความต้องการทองคำมันลดลงแล้วนะเอาตรงๆเลยไอ้ quarter แรกเนี่ยนะครับความต้องการทองคำเนี่ยลดไป 23% year on year เลยนะครับแล้วถ้ามาลงลึกจริงๆเนี่ยนะครับตัวเลขเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับบอกว่าเฮ้ย 70%นะเป็นการลดลงนะครับในมุมของ gold investment นะครับหมายความว่าทองคำโดยรวมอาจจะลดลงประมาณ 23%นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของ investment เนี่ยลดลงถึง 70%ใน quarter 1เลยนะครับทางหลายคนก็บอกเฮ้ยมันมาปั่นราคาทองคำให้ร่วงหรือเปล่า ปั่นให้ร่วงถึงทุบราคาทองคำหรือเปล่าข่าวนี้ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยมันก็เป็นข่าวที่ค่อนข้าง bias เหมือนกันนะครับไม่ใช่ผม bias นะแต่ว่าผมว่าข่าวนะเพราะอะไรครับใน quarter แรกปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องของโควิด หลายคนก็ทราบอยู่ว่าดังนั้นเนี่ยนะครับแล้วปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นปีที่แบบเขาเรียกว่าความต้องการทองคำสูงเพราะคนต้องการ safe haven ดังนั้นในมุม investment เนี่ยทองคำมันโตมาเร็ว ถ้าปีนี้จะน้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับอันนี้ก็ไม่ได้bias นะแต่ก็ชวนคิดนะครับว่าแหมทำไมมันมีแต่ข่าวร้ายจังเลยเนาะถ้าทำจริงอื่นมันราคาขึ้นหมดแล้วเนี่ยนะแล้วก็มาได้ข่าวว่าทองคำเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะแบบว่าความต้องการลดน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอหันมาดูฝั่งพี่จีนครับเนี่ยจีนเนี่ยนะครับQ1 เนี่ยนะครับการบริโภคและการนำเข้าทองคำก็เติบโตขึ้นนะครับซึ่งหากดูลึกลงไปเนี่ยนะครับปริมาณการบริโภคของทองคำในจีนเนี่ยเติบโตสูงกว่า 93%นะครับในเวลา 3 เดือนแรกนะฮะซึ่งเป็น demand ทั้งเรื่องของจิวเวลรี่เนาะทองคำที่เอามาใส่แล้วก็เรื่องของการลงทุนด้วยนะครับจะเห็นภาพว่าเฮ้ยทางฝั่งของ China เนี่ยนะครับก็ดูจะไม่เหมือนกับทางฝั่งของUS เลยนะครับหรือแม้กระทั่งธนาคารกลางของรัสเซียเนี่ยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็ทำการถือตัวทองคำเนี่ยนะครับมากกว่า US ดอลลาร์แล้วนะครับประมาณที่ 583 billion reserve นะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นที่น่าตกใจมากนะ ก็คือตั้งแต่ข่าวนี้ก็คือเดือนมกราคมปีนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการถือทองคำลดดอลลาร์ชัดเจนเนาะ แปลว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกตรงการถือทองคำแทนดอลลาร์เนี่ยนะครับสภาพคล่องก็น้อยกว่าไม่มีดอกเบี้ย แล้วก็ต้องเก็บขนส่งอะไรเงี้ย แต่รัสเซียเนี่ยเลือกที่จะ ถือทองคำมามากกว่านะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้สิครับว่ามันไม่มีค่าจริงๆ หรือว่าเขากำลังทำให้มันไม่มีค่านะครับแต่ว่าประเทศเนี่ยเลือกที่ถือทองคำมากกว่าดอลลาร์นะจ๊ะซึ่งนี่ก็ต้องรอจับตาดูนะครับว่าพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าผมปั่นนะผมแค่ตั้งข้อสังเกตนะว่าจริงทองคำตอนนี้เนี่ยมันอาจจะมีค่านะครับ กับบางประเทศที่เขาจำเป็นจริงๆอย่างเช่นจีนเอง หรือแม้กระทั่งรัสเซียเองที่มีความอ่อนไหวต่อเงินดอลลาร์นะครับเกิดการ sanction เกิดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มตึงเครียดเรื่องของ politics เรื่องของการเมืองโลกขึ้นมานั่นแหละนะครับแต่ว่าบางประเทศที่เขาใช้เงินดอลลาร์อย่างเข้มแข็งแล้วอาจจะไม่ต้องสนใจทองคำก็เป็นไปได้เนาะก็ต้องดูว่าตอนสุดท้ายแล้วทองคำจะราคาเท่าไหร่นะครับท่ามกลางเงินเฟ้อที่เติบโตราคาบ้านกระฉูดราคาแร่อื่นเนี่ยเด้งไปหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเป็นเท่าตัวเลยเนี่ยทองคำจะนิ่งอย่างนี้จริงๆเหรอครับไม่มีความเป็น safe haven แล้วเหรอฮะก็ลองตั้งคำถามดูนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ชี้นำอะไรนะ not financial advice นะครับโอเคก็สู่คลิปนี้กันดีกว่าว่าคุณรู้อะไรบ้างนะคืออย่างแรกเนี่ยครับทองคำเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าซึมๆนะท่ามกลางน้องๆที่ราคาแพงราคาแซงพุ่งหน้าเติบโตกันอย่างกระฉูดนะครับแล้วก็มีข่าวว่า demand หรือการซื้อทองคำเนี่ยนะไม่สนใจแล้วนะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลงกันไปเยอะเลยนะครับแต่ต้องอยู่กับปีที่แล้วเนี่ยแหมมันโควิดไงแล้วคนก็แบบ FOMO ซื้อทองคำกันนะฮะปีนี้ลดลงก็คงจะไม่แปลกอะไรนะครับแต่ทางกลับกันทางจีนเองรัสเซียเองก็ยังเอาเข้าทองคำขึ้นแล้วก็ลดถือกันส่วนของดอลลาร์นะในมุมของรัสเซียนะครับดังนั้นทองคำอาจจะมีค่าในบางประเทศที่ต้องการมันนะครับแต่ถ้าคุณเชื่อดอลลาร์มากกว่าอาจจะเป็นดอลลาร์ก็ได้แต่ถามคือว่าท่ามกลางเงินเฟ้อค่า CPI ที่กำลังเติบโตขึ้นนะครับราคาบ้านราคาสินค้าอาหารต่างๆเริ่มสูงขึ้นทองคำจะไม่ขึ้นจริงๆเหรอครับอันนี้ก็ตั้งเป็นข้อสงสัยนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กันตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับถ้าอยากดูความรู้ดีๆแบบนี้นะครับกดห้องเรียนวงในได้เลยนะวันนี้มี research ระดับโลกเลยนะครับซื้อมาหลายตัวหลักแสนบาทนะครับถือว่ามาหารกันแล้วก็มีผมเล่าให้ฟังก็ไม่เลวร้ายอะไรในราคา110 บาท ต่อเดือนนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจบเจอกันห้องเรียนวงในนะจ๊ะสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.